สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายรุ้งหลากสีนะคะ วันนี้สายรุ้งกลับมาแล้วนะคะ และก็นำเมนูเด็ดมาฝากทุกคนนะคะ จะแกงเห็ดนะคะ เป็นเห็ดฟางนะคะ ซึ่งสายรุ้งก็ได้หั่นไว้แล้วนะคะ เป็นชิ้นเรียบร้อยนะคะ ค่ะทุกคนมาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่สายรุ้งจะนำมาใส่แกงเห็ดนะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ทุกคนแล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะพริกสดนะคะ ทำการทุบ ตะไคร้ก่อนเลยนะคะ ส่วน หอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ทุกคนแล้วก็พริกนะคะทำการโขลกนะคะ พอประมาณนะคะ คือไม่ละเอียดนะคะ
อัน นี้ยังครับ นี่เอาไปเด้อ
ตอนนี้สายรุ้งก็โขลกเสร็จแล้วนะคะ ในนี้ก็เป็นน้ำยานางนะคะ ที่สายรุ้งคั้นเสร็จแล้วนะสายรุ้งก็จะทำการปรุงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วค่อยจะนำไปตั้งไฟนะคะ ทุกคนมาดูวิธีการปรุงของสายรุ้งเลยค่ะ สายรุ้งจะนำวัตถุดิบนะคะ ที่สายรุ้งได้ทำการ
เราก็เอานี่โขดไปนะครับแล้วก็
ตำ
อะไรนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงไปในหม้อน้ำยานางเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นอย่างนี้
แบบนี้นะคะ แล้วสายรุ้งก็จะนำตะไคร้นะคะที่หั่น
ตอนนี้มันเป็น
เป็นท่อนนะคะ แล้วก็ทำการทุบนะคะ
อะไร เป็น
ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สายรุ้งก็จะทำการปรุงค่ะทุกคน สายรุ้งจะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ
เป็นน้ำบุงเหรอ เป็นน้ำบุงใช่เป็นน้ำบุงเป็นน้ำเปิด เป็นน้ำเปิด เปิดเริ่มเปิดมา
อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนน้ำปลาร้า
เปิดมาเลยนะครับเปิดแล้วก็เป็นแบบ
ใส่ลงไปนะคะ2 ทัพพีนะคะ ทุกคน
นี้ครับเปิดมา
2 ทัพพีใหญ่ๆเลยนะคะ
เป็นแบบนี้ครับ
ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ทุกคน ก็ใส่รสดีนะคะ เรื่องของการปรุงเนี่ยนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ผงนัวนะคะ
เปิดมาก็ตกยศไปได้แล้วก็ลองเปิดดูว่ามีอะไร
ผงนัวนิดหน่อยค่ะทุกคน
นี่ ทำแบบนี้อ่อนนะ ก็
พอปรุงเสร็จแค่นี้นะคะ สายรุ้งก็จะนำหม้อนี้นะคะ ไปตั้งไฟนะคะ โอเค ทุกคนไปดู
ต้อง
ตรงนู้นกันเลย ไฟก็แดงมากๆเลยนะคะ สายรุ้งก็จะนำหม้อนะคะ หม้อน้ำยานางนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ตั้งไฟลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว หม้อเดือดนะคะ เดี๋ยวสายรุ้งจะนำเห็ดฟางนะคะ มาเทใส่หม้อนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเทเห็ดฟางนะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ
ว่าแล้วก็ พ่อเนี่ย พ่อก็ไม่รู้อะไรเลยกระโดดนี่นะ
แล้วก็จะคนนะคะ ค่ะก็จะ คนแค่นี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะ รอให้เห็ดฟางสุกนะคะ แล้วก็จะนำใบ แมงลักนะคะ มาใส่แล้วก็มารอดูหน้าตานะคะว่า หลังจากที่เห็ดสุกแล้วนะคะ จะ ออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ จะน่ารับประทานหรือเปล่านะคะ หน้าตานะคะ แกงเห็ดฟางนะคะ สูตรโบราณของเรานะคะ สูตรอีสานนะคะ แกงเห็ดฟางใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคน น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตักใส่ชามนะคะ แล้วก็ทำการเสิร์ฟนะคะโอเคเริ่มตักแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมน่าอร่อยมากเลยนะ ดูค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว มีพริกเม็ดโตด้วย นี่นะคะก็คือหน้าตาสีสันของแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดฟางใส่ ย่านางนะคะ ใส่น้ำปลาร้าของเรานะคะ ทุกคน สีสันก็น่าทานมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสายรุ้งหลากสีด้วยนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ